นี
มันกลับมาแล้ว
จีรานี return
ค่ะก็
เอ๊ะสองอ่ะจีรานี
อ่า
return
comeback เป็นยังไงบ้างแบบทรงพลัง
ค่ะสำหรับเอ่อ ห้าสิบสี่ ปี Three Miracles ค่ะ โชว์ปีนี้ก็เป็นเบลคู่กับเจมจินะคะ ก็คือเอ่อจิรานี comeback ค่ะ
อืม
เออเป็นไงคะเสียงกรี๊ดกระหึ่มเลย
ก็กระหึ่มค่ะดีใจค่ะ ความจริงแล้วเอ่อกับเจมเนี่ยเป็นคู่ที่เล่นด้วยกันคือแบบน่าจะนานที่สุดแล้วอะค่ะ ก็คือเป็น สิบ ปีแล้วค่ะ แล้วก็เดี๋ยวปีนี้จะได้โคจรกลับมาเจอกันค่ะ
หลายคนบอกว่าที่ผ่านมาค่อนข้างที่อ่ะช่วงเวลาไม่ค่อยได้ร่วมงานกันแต่พอกลับมาร่วมงานแล้วคิวคือจังหวะการกระโดดการเข้าอ่ะเออ
เคมีมันได้
ได้ใช่ไหม
มันยังไงเออมันยังไงมันมันต้องฝึกเยอะไหมหรือว่ามัน
รู้สึกเหมือนกันค่ะ ความจริงแล้วเราซ้อมด้วยกันน่ะ น้อยมากเพราะว่าคิวเราอ่ะไม่ตรงกันก็ได้มาซ้อมกันเมื่อวานแล้วก็แบบเฮ้ยเจมส์พวกเรายังได้อยู่นะเนี่ยอย่างนี้ค่ะ
เออ
โชว์เบลเหมือนโชว์สมรรถภาพอะค่ะ <laughs> ว่าแบบเออยังไหวกันอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ มีการถามคนคิดโชว์ไหมว่าทำไมคู่เรา movement เยอะที่สุดกว่าคู่อื่น
คือถามค่ะ แต่เขาบอกว่าเขาอยากให้มีอะไรใหม่ ๆ ให้กับคนดู อยากให้เหมือนการเจอกันในครั้งเนี้ยมันไม่เหมือนกับเออก่อนๆที่อาจจะเคยมีโชว์แล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอาจจะมีการแบบโหนเสาบ้างอุ้มกันบ้างอย่างเงี้ยค่ะเพื่อแบบ
ปีนเก้าอี้
ให้มันดูเหมือนเป็นเขาเรียกว่าละครเวทีอะไรประมาณนั้น
เออเออ แต่ว่ามันแค่มองตามมันก็รู้เลยว่าเจมส์จะไปยังไงเบลจะมายังไง
คือเหมือนเราต้องจับจังหวะกันดีมากๆค่ะ เพราะมันก็จะมีจังหวะที่เบลอ่ะมันต้องเทตัวลงไปเลยแล้วเจมก็คือต้องรับให้ทันก็ไว้ใจกันเท่านั้นเลยค่ะ
อ่ายืนยันว่าคือละครที่กำลังจะเกิดขึ้นคือเป็น comedy แน่นอนเพราะ
fitting เมื่อไหร่
เป็น
ดูแบบอืม
ใช่ค่ะ comedy แต่เป็น comedy ที่ครบรสค่ะ
ชื่อเรื่องว่า
เจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวงค่ะ
ค่ะชื่อเรื่องก็คือ comedy เลย
ไม่ได้เล่นเป็นเจ้าคุณพี่นะคะ เล่นเป็นอีนางคำดวงค่ะ
อ่าอ่า fitting เมื่อไหร่เร็วๆนี้
fitting เร็วๆนี้แล้วค่ะ ก็ประมาณต้นเดือนหน้าค่ะ
ไอ
ตื่นเต้นมาก
หลายคนคาดหวังมันมันกดดันออกมาว่าแบบการ comeback ครั้งนี้คู่เรามัน
ๆอ่านบทแล้วไม่กดดันบทสนุก
เออ
ค่ะ พร้อมเล่นมากๆค่ะ
เหมือนทุกคนแบบทั้งเจมเองก็เหมือนเฝ้ารออยากจะไปถ่ายแล้วอะไรอย่าง
เออ
อ๋อใช่ใช่เพราะว่าเหมือนเออเราแค่เราอ่านบทเราเห็นถึงบรรยากาศของการทำงานแล้วแบบมันจะต้องสนุกมากแน่ๆแต่ว่ามันไม่ได้แบบเป็นแค่ตลกหรืออะไรอย่างเดียวมันมีความท้าทายด้วยยิ่งเฉพาะแบบกับบทเบลอะไรอย่างเงี้ยค่ะมี
เงี้ย
อืม
เรื่องที่ท้าทายเรื่องที่ต้องเหมือนฝึกใหม่ยังไม่บอกว่าเป็นอะไร
อืมจากวันนั้นเด็กใหม่ตอนนี้มันเป็นตัวพ่อตัวแม่แล้วมันแบบการแสดงมันจะต้องเชื่อเฉื่อยแค่ไหน
ค่ะ คืออ่าเบลเอาเป็นว่ามันไปตามเหมือนจังหวะของมันแล้วกันค่ะไปเป็นไปตามบทอะไรอย่างเงี้ยคือแบบไม่ได้คันไม่ได้คาดคั้นแต่ว่าคือเราเราเข้าใจมันมากยิ่งขึ้นมากกว่ากับเมื่อก่อนอย่างเงี้ยอาจจะตีความเก่งขึ้นทำงานได้เร็วขึ้นอะไรประมาณนี้มากกว่า
ความ partner กับเจมแบบจากที่แบบจับมือกันดังกันมาตั้งแต่เรื่องแรกจนมาถึงตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ดีค่ะ เรายังมองหน้ากันว่าแบบ เออ เราเจอกันมานานแล้วเนาะแบบตอนนั้นแบบ โอ้สิบแปดยี่สิบต้นๆอย่างเงี้ยจนตอนนี้ค่ะ
อืมเมื่อกี้ได้เจอลูกเราไหมในห้องแต่งตัว
ลุกลุก
ได้เจอตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ลูกเราอ่ะ เออลูกเราเป็นยังไงบ้างหลายคนพอเทียบหน้าคือได้แม่มา
ได้ไหมน้องยิ้มหวานเนาะเออยิ้มหวานแบบเหมือนช่วงบนก็คือเหมือนคุณชายหมอช่วงล่างเหมือนกองแก้วอย่างเงี้
เออ เออ โอ้
เออเขาบอกว่า
ย
คุณแม่
เหมือน
รอเชียร์น้องอยู่ละครเรื่องที่
กอแก้ว
เออ
สอง
คุณแม่กอแก้วคือแบบเห่อลูกมาก
คิดว่ามีแววไหมพี่เบล
เดือนเมษาค่ะ
คิดว่ามีแววไหม
มีแววไหม
ลูกเราจะปังไหม
ลูกต้องปังนะคะ <laughs> เป็นความหวังค่ะ
เมื่อวานที่เจอได้มีการบอกอะไรน้อง
ฝากฝังลูกยังไงไหม
เจมาฝากฝังฝากฝังอะไรจำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ใช่ค่ะ
ตอนเย็นเราต้องฝาก
แต่ว่าก็เป็นกำลังใจให้กับน้องทั้งสองนะคะ
อ่ะ
แล้วก็ทุกๆเรื่องเลยค่ะสำหรับในดวงใจเทวพรหม
อย่างอีกเรื่องหนึ่งล่าสุดที่ไปกับไบร์ทคนก็หวีดขึ้นมาอีกลง
ค่ะ
story
อ๋อค่ะไปงานโวกาล่าค่ะ แล้วก็ได้นั่งข้างกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
เชียร์ได้ไหมคะคู่เนี้ย
เชียร์ได้ไหมก็ความจริงเชียร์ได้ทุกคู่อยู่แล้ว ใช่แล้วแต่แฟนๆเลยค่ะ
หลายคนค่อนข้างจับตามองเรากับเขาอะไรอย่างเงี้ยว่าเออมี
เป็นเป็นชุดใหม่ชุดใหม่
แบบคู่ ship ใหม่
เออ
ก็อาจจะเพราะว่า คนอาจจะชอบมาจากหนังที่เราเล่นด้วยกันด้วยอย่างเงี้ยค่ะ แบบเคมีมันได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็หลังจากนั้นก็แบบเหมือนยังได้เจอกันตามงานอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
มีโอกาส
คนก็คนก็เหมือนเรียกร้องว่าเออแบบอยากเห็นผลงานต่อไปด้วยกันอีกจังอย่างเงี้ยค่ะ
บางคนก็อยากเห็นมากกว่าผลงานนะ
เอ้ย
อะไรหรอ
ก็นี่ไง เสิร์ฟรูปคู่ให้แล้ว
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะจอมันเขียน
หลายคนเชียร์อยากคนเชียร์อยาก
บทเพลงรักก็ได้
มันเขียนไม่ได้อะไรอ่ะ
ให้แบบเออเบลมีความรักอีกครั้ง
ไม่เป็นไรเบลเข้าใจพอ
อื
อะไรอย่างเงี้ย
ม
ไม่ต้องเบลต้องพูดไงถ้าเบลไม่พูดมันไม่
ก็รอไปก่อนนะคะ
แล้วทำไมตัดจบมา
แล้วคนคนนี้เขาพอจะเป็นสเปคเป็นความรักครั้งใหม่ได้ไหมคะ
หนุ่มรุ่นน้อง
เออเออเออ
ยังไม่เคยคิดแบบนั้น อืม ค่ะ
อ่ะแต่ถ้าคนจะชิปจะจิ้นน่ะ
ได้
ก็ได้ก็ได้เลยก็อย่างที่บอกคือแบบเชียร์คู่ไหนก็ได้ค่ะ
แต่ถ้าจริง อ่าแต่ถ้าจริง แต่ถ้าจริง
ค่ะ แต่ถ้าจริงทำไมนะ
ต้องบอกพี่นะ
<laughs> บอกอยู่แล้วบอกอยู่แล้ว
แต่ถ้าจริงต้องบอก
ถ้าใช่บอกอยู่แล้วค่ะ
เขามีไหมเขามีมาแบบว่าเออ แยบแยบอะไรอย่างงี้ไหมว่าแบบคนเชียร์เยอะ
ไม่มี ไม่มี feel นั้นเลยจริงๆค่ะ
เหมือนช็อตที่แบบว่าประคองเราลงจากแท่นที่โหวีดกัน
เออ
อันนั้นอนาถมากคือ
อ่ะเป็นยังไงบ้างเราชายฉกรรจ์ที่ลุกก่อน
ไม่ใช่อะไรคือพี่พลอยอ่ะตะโกนมาบอกว่าให้เบลลงเองให้เบลลงเองคือเหมือนแกล้งเบลซึ่งทุกคนอ่ะก็เลยไม่กล้าเข้ามา
อ่ะเออ
เออมี
แล้วกัฟกัฟก็มองแบบว่าจนไบร์ทต้องแบบยื่นมือ
คือเขาก็อยากจะช่วยแต่ว่าแบบเหมือนพี่พลอยพูดอย่างนั้นน่ะก็เลยไม่รู้ว่าแบบอุ๊ยพี่พลอยจะคอนเทนต์จะอะไรหรือเปล่าอย่างนี้ค่ะมีใบที่ใจกล้ายื่นแขนมาให้
ไว้
อ่ะไม่งั้นพี่ถามถ้าเราชายฉกรรจ์ไม่ช่วยเหลือเบลล่าจะลงยังไง
ลงยังไง
เบลก็คงจะเอาก้นลงก่อนนะคะแล้วค่อยเอาขาลงตามอย่างนี้
ชุดเรามันไม่เอื้อขนาดนั้นเลยนะ
มันไม่เอื้อค่ะ ใช่
ยังก็รอลุ้นต่อไปชิปกันต่อไป
ค่ะ
โอเคค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
เรื่องใหม่เรื่องใหม่
เรื่องใหม่
อ๋อ พี่ขอถามช็อตนั้นน่ะที่มีคนจับตามองเออถ่าย
ถ่ายภาพรวมอ่ะ
อ๋อ
รูปรวมที่มี
งานล่าสุด
ใหม่ด้วย
เออเป็นยังไงบ้างพอคนมาจับเป็นประเด็นอีกแล้วทั้งที่มันก็เคลียร์ไปแล้วเนี่ยเบลรู้สึกยังไง
ก็อย่างที่บอกแหละไม่อยากให้เป็นประเด็นเพราะว่าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใครคือการจะร่วมเฟรมกับใครคือเบลแบบไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วค่ะใช่
บอกว่ามีการทักทายกันด้วย
ก็คือได้เดินผ่านกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบก็ทักกันใช่
ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าในแขกรับเชิญมีใครมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
รู้อยู่แล้วค่ะรู้อยู่แล้ว
อืมอืมมันมันเสียใจมาหลายคนก็คือยังไม่มูฟออนจากประเด็นนี้ทั้งที่เราทั้งใหม่ทั้งเบลก็ไปแล้ว move on ไปแล้ว
เออไม่ได้รู้สึกอะไรค่ะแต่ก็แค่อย่างที่บอกว่าแบบเออไม่อยากให้เป็นประเด็นอีกแล้วอย่างเงี้ยเพราะว่าก็ก็เคลียร์จบแล้วไม่มีอะไรอืม
โอเคครับ
ค่ะ
ยัง
เดี๋ยวก็ไปเลย
ครับ
ขวาหน่อยค่ะ